สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็ ให้เพื่อนๆดูข้างหน้านะครับ นี่คือกล่องสแกนตัวล่าสุดนะครับซึ่งขนาดกระทัดรัด บางๆนะครับ ไม่หนามากและขนาดกระทัดรัดนะครับ ก็ลุงน้ำตาลสั่งมา2ตัววันนี้ พอดี มี FC นะครับจาก บุรีรัมย์นะครับ จะเอาไปติดกับ เครื่อง ตู้น้ำมันหยอดเหรียญซิงเกอร์นะครับซึ่งเป็นทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่า ก็การต่อก็อาจจะต่อกันคนละแบบนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับลุงน้ำตาลจะลงโปรแกรมให้ ก็จะลงโปรแกรมให้ลงระบบให้ ตั้งค่าพันไปให้นะครับ แล้วจะให้ FC ที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ย เขาเอาไปติดตั้งกับตู้ น้ำมันหยอดเหรียญซิงเกอร์นะครับที่บ้านที่ จำไม่ได้นะครับว่า อำเภอนาโพนะครับ ก็จะให้เขาลองติดเองแล้วก็ให้ FC เนี่ยลอง Connect Wi-Fi เองว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องเป็นภารกิจที่ลุงน้ำตาลจะต้องเดินทางไป ติดตั้งให้นะครับแต่เบื้องต้นเดี๋ยววันนี้ ลุงน้ำตาลก็จะ ลงโปรแกรมลงอะไรให้ก่อนก็ตอนนี้ ก็เอาโปรแกรมตู้น้ำมันเนี่ยมาย่อไว้ตรงนี้ละนี่ Switching Power Supply ลำโพงบอร์ดซิงเกอร์นะครับบอร์ด PC นะครับผมกดแยกออกมาจากตู้นะครับเนี่ย ตัวหยอดลงหยอดเหรียญ ก็เดี๋ยวจะทำการลงโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าเบื้องต้นเนี่ย <coughs> ลุงน้ำตาลจะ Connect Wi-Fi ของเจ้ากล่องสแกนเนี่ย กับWi-Fi ของบ้านลุงน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi ของที่บ้าน ต้องลงทีละตัวนะครับ มาเดี๋ยวมา เปิดเครื่องกันเลย ลองเปิดเครื่อง ลองอะไร มาเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะลองเปิดเครื่องนะครับ แล้วรอให้คุณนี้เข้ามาลงโปรแกรมให้
สวัสดีค่ะ
โอเค ตอนนี้กล่องก็ติดแล้วนะครับ แดดค่อนข้างจะจ้าก็เลยอาจจะ มองลำบากนิดนึง นี่นะครับ มันเขียนว่า Connect Wi-Fi นะครับ โอเค เดี๋ยว ว่านได้แล้ว เดี๋ยว ไม่ค่อยเห็นนะแสงจ้า นี่นะครับ มาเดี๋ยวกดปุ่ม Connect Wi-Fi ก่อน นี่นะครับมันก็จะมาหน้านี้ จะมีคำว่ารีโมทออกพันนะครับ รีโมทออกแล้วก็พันเดี๋ยวจะมาให้คุณนี้เขา ลงโปรแกรม เดี๋ยวไปตามคุณนี้ก่อน ก็ ระหว่างที่รอลงโปรแกรมอยู่ก็ดูให้เพื่อนๆดูบรรยากาศลม ทั้งลมทั้ง ตอนนี้เหมือนจะมีฝนตกนะครับ เนี่ย ลมแรงมาก คุณนี้ยังไม่มา ก็คือต้องบอกกับ FC ที่บุรีรัมย์นะครับสั่งไป2ตัวนะครับเพราะตู้น้ำมันเขามี2ตัวเดี๋ยวจะลงโปรแกรมให้ทั้ง2ตัวนะครับ นี่นะครับ แดดเริ่มครึ้มก็เริ่มมองเห็นหน่อย Connect Wi-Fi กล่องตัวนี้จะต้องไปติดที่หน้าตู้น้ำมันนะครับ ตอนนี้คุณนี้เขากำลัง ลงโปรแกรมให้อยู่ ลงข้อมูลนะครับลงทะเบียน ลมดูเพื่อนๆดูลม ให้ดูลมนะครับตอนนี้ พายุเข้า พายุลม เต็มๆนะ อ่ะมานั่งนะ ก็ตอนนี้Connect Wi-Fi เสร็จมันจะขึ้นหน้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เดี๋ยวให้คุณนี้เขาเซตโปรแกรมให้เรียบร้อย
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง กดปุ่มสีเขียว เริ่ม เพื่อทำการเติมน้ำมัน หากต้องการหยุดระหว่างเติมน้ำมัน กดปุ่มสีแดง หยุด
ก็ระหว่างตั้งค่าพันนะครับ ลองเทสไหม แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้อาจารย์เขาโอนเงินมาให้ที่เงินที่เราโอนเข้าไปอ่ะ ก็ตอนนี้จะลองสแกนนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้อาจารย์เจ้าของเครื่องนะโอนเงิน เข้ากลับคืนให้นะครับ สแกนที่20นะครับ ตอนนี้คุณนี้เขากำลังสแกนอยู่20 บาทแล้วจะมาดูหน้าจอนะครับว่าสำเร็จหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับยอดเงินขึ้น เห็นไหม ยอดเงินจาก12เป็นโอนเพิ่มอีก20เป็น32นะครับทำงานสำเร็จนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ มาหลังจากต่อสายเครื่องที่2เสร็จนะครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องกัน เดี๋ยวจะเปิดเอา
สวัสดีค่ะ
โอเค ตอนนี้มาละ มานี้ ก็ให้คุณนี้ลงโปรแกรม ตามเดิม นู่นข้างบน ก็เดี๋ยว Connect Wi-Fi เบื้องต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยว FC ที่บุรีรัมย์นะซึ่งแกเป็นอาจารย์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวแกต้องไป หน้าที่แกก็คือเอาไปติดตั้งแล้วก็ไป Connect Wi-Fi ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับที่บ้านของแก ไปให้คุณนี้ลงโปรแกรมไปก่อน ลง ระบบไปลงทะเบียนไปก่อน
ปุ่มสีแดง หยุด
นะทำไมเหรียญไม่เข้า สายไม่ดีป่ะ โอเคสายมันพับนะครับเนี่ย12 บาทแล้วเดี๋ยวให้คุณนี้สแกน20 บาท แล้วเดี๋ยวค่อยอาจารย์ค่อยโอนคืนกลับมาให้ พร้อมค่าติดตั้งค่าอะไร นี่นะครับ20 บาทฝนก็มาแล้วนะครับโปรยปลายมา ดู ลมฝน เรียบร้อยนะครับนี่ยอดเงินขึ้นเห็นไหม เป็น32เรียบร้อยก็สำหรับ EP นี้ ลุงน้ำตาลเนี่ยมาลงระบบกล่องสแกนเพื่อส่งไปให้อาจารย์นะครับซึ่งเป็น FC ที่อยู่บุรีรัมย์นะครับอำเภอนาโพนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะแพ็คส่งให้อาจารย์แล้วให้อาจารย์ไปติดตั้งแล้วก็ Connect Wi-Fi เอง ถ้าไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าลุงน้ำตาลจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ